หนุ่มกะลา อึกอักเผยเหตุไม่กล้าตัดสินใจจบมือที่สาม ทำหนุ่มกรรชัยสวดยับ หนุ่มกรรชัยโฟนอินในรายการโหนกระแสคุยกับหนุ่มกะลาในโทรศัพท์และมีจูนภรรยาหนุ่มกะลา นั่งอยู่ด้วยในรายการปมมือที่สาม เคลียร์ประเด็นที่กำลังเกิดขึ้น เจ้าตัวลั่นขอโทษภรรยา และขอรับผิดไว้คนเดียวแทนครอบครัวและผู้หญิงคนนั้น แต่ไม่ได้จะปกป้อง หนุ่มกะลาบอกว่าเรื่องทั้งหมดยอมรับความผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว คือรับผิดแทนครอบครัวที่กำลังโดนโจมตี และรับผิดแทนผู้หญิงคนนั้น แต่ไม่ใช่ว่าจะปกป้องเขา อย่าเข้าใจผิด ขอใช้โอกาสนี้ขอโทษจูน เพราะทำกับเขาไว้เยอะเรื่องหย่าจากนี้คงกลับไปคุยกันหลังบ้าน เมื่อเรื่องมาขนาดนี้ก็จะให้อยู่ที่จูนแล้วว่าจะอย่างไรต่อ ด้านจูนบอกว่าก็จะคุยกันเรื่องข้อตกลงอะไรกันให้เคลียร์ แล้วก็ค่อยว่ากันต่อไป แต่แนวโน้มคือไม่ไปต่อในฐานะสามีภรรยา ส่วนเรื่องผู้หญิงที่เป็นข่าวหนุ่มกะลายืนยันจะจบความสัมพันธ์ และที่บอกว่าจะหย่ากับจูนไม่ได้คิดจะไปเริ่มต้นใหม่กับผู้หญิงคนนั้นเลย ที่ผ่านมาก็เคยคุยกันแล้วเรื่องการโพสต์ต่างๆ หนุ่มกรรชัยถามย้ำว่าแล้วเขาจะยอมเลิกกับคุณหรอ เพราะดูเขาก็ติดหนึบคุณนะ หนุ่มกะลาบอกว่าก็คงยอมเพราะด้วยข่าวที่เกิดขึ้น หนุ่มกรรชัยถามย้ำกลับไปว่าแล้วถ้าเขาไม่ยอมเลิกล่ะ หนุ่มกะลาบอกว่าก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน ผมตอบไม่ได้เลยครับ ผมว่าเขาก็คงคิดเหมือนกันจากแรงกดดันที่มีจากคนทั้งชาติขนาดนี้ จากนั้นได้เปิดคลิปที่สาวมือที่สามเต้นใน ติ๊กต็อก พร้อมถามหนุ่มกะลา ให้ยืนยันอีกครั้งว่าจะเอายังไงต่อ ต้องตอบให้ชัดเจน เพราะถ้ายังอึกอักเรื่องนี้จะย้อนกลับมาทำร้ายหนุ่มกะลาอีก ตอนแรกหนุ่มกะลาบอกว่ายังมีความกังวลในหลายๆเรื่องจึงยังไม่ตอบอย่างชัดเจน แต่หนุ่มกรรชัยพูดให้คิดว่าตอนนี้สังคมต้องการความชัดเจน ไม่ต้องไปสนใจใครไม่ต้องกลัวว่าผู้หญิงคนนั้นจะโกรธหรือกลับมาแทงคุณ ไม่ต้องกลัวจะโดนด่า ตอนนี้ขอให้ยืนยันให้ชัดพูดในฐานะรุ่นพี่ที่หวังดี หนุ่มกะลาจึงตอบออกมาอย่างชัดเจนว่า ยืนยันครับว่าจบจบความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้น และเมื่อหนุ่มกรรชัยถามว่าถ้าจูนจะฟ้องผู้หญิงคนนั้นจะว่าไง หนุ่มกะลา บอกว่าให้เป็นสิทธิ์ของจูนเลย ตนจะไม่มาก้าวก่ายจากนี้จะยังดูแลลูกอย่างดีที่สุด ลูกคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต หนุ่มกรรชัยบอกว่าจะรอดูต่อไปว่าจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อ ขอบคุณโหนกระแส